ตอนนี้กำลังเข้ามาในวัดพระธาตุท่าอุเทนค่ะ เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ กรุณาจอดรถหน้าวัด มีคนไหม โอเค ลองไปดูซิ เอาเลี้ยวมาทางนี้ค่ะ ลูกศรมาทางนี้นะคะ รถก็จอดอยู่ตรงนี้ อุ้ย
ติดโขงเลยตัวนี้
ติดโขงเลย ตรงไหนพ่อ
ก็นี่แหละโขง
เลี้ยวเข้าไปเลย
วัดก็มี
เห็นหรือยังคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นริมโขงค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะคะ สปป.ลาวค่ะ ทางโน้นค่ะ ตรงนี้ก็มีป้ายด้วย แม่น้ำโขงนะคะ โอเค มาดูซิ ด้านหน้าของวัดค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นด้านหน้าของวัด อ๋อ สุดแดนชุมชน ถึงแล้วค่ะ ท่าอุเทน เห็นป้ายไหมคะ นอนง่ายค่ะ น้องคุณครูสมบัติไปแล้วนะ ถนนนี้เป็นเลียบริมโขงมาค่ะ ริมโขง ริมโขงไปทางโน้นค่ะ แล้วก็ไป ไปคุณ พระธาตุ เข้ามาถึงบริเวณนั้นแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอบูชาธูปเทียนดอกไม้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดประจำวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อน สำหรับคนที่เกิดประจำวันศุกร์ก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็จะมีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เลย อ๋อ ธูป21ดอก เทียน2เหมือนกัน อันนี้
ใช้เทียนคู่ค่ะที่นี่
เทียนคู่ค่ะเหมือนกัน ถ้าคน
ถ้าไม่เกิดวันศุกร์ก็ใช้สาม
อ๋อค่ะ3ดอกนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้นี่จำเป็นไหมคะแม่ต้องเอาดอกกล้วยไม้หรือว่าดอกอื่นก็ได้คะ
ดอกอื่นก็ได้ค่ะถ้ามี
อ๋อ แต่อันนี้เราเอาตามที่
ได้หมดค่ะได้ทุกอย่าง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ไปเราเดินไปนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ให้มากราบพระธาตุท่าอุเทนนะคะ กราบนมัสการพระธาตุท่าอุเทนนะคะ นี่ จารึกมาดูแผ่นจารึกของพระธาตุท่าอุเทนนะคะ จำนวน26บรรทัด ตามนี้นะคะ อันนี้เนี่ย กรุณาถอดรองเท้าเราจะเข้าไปแล้วนะคะ สุภาพสตรีห้ามเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เป็นผู้หญิงต้องให้เฉพาะผู้ชายเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ก็ไม่ให้เข้าไปนะคะ ไม่ใช่ สุภาพสตรีหมดเลย เราก็จะมากราบ นมัสการขององค์พระธาตุ ตรงนี้นะคะ จะพาเดินไปดู รอบๆขององค์พระธาตุนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดูพระธาตุนะคะ อากาศร้อนพื้นก็จะ ร้อนหน่อยนะคะสำหรับ พื้นก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ สาธุ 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 จะพาเดิน เลาะดูบริเวณ วัดนะคะ อันนี้ก็เป็น พระพรหมค่ะเดี๋ยว องค์พระ จักรพรรดิ หลวงพ่อทันใจปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกนี่เด้อ พระธาตุ ประจำวันศุกร์ หลวงพ่อ นาคปก เก้า โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้นะ โอ้ ว้าวศักดิ์สิทธิ์จริง ต้องมี ใช่ค่ะอยู่ไหนถ้ามีองค์พญานาคต้องมีบ่อน้ำให้องค์ท่าน ค่ะ ต้องมีบ่อน้ำแบบนี้ให้ท่าน ให้โชคให้ลาภครูผึ้งนะเด้อสาธุสาธุ ครูผึ้งสิได้ มากราบนมัสการองค์ท่านอีก มี พระเล็กๆเยอะเลย อยู่ตรงฐานข้างล่างนี่ค่ะจะมีประมาณแบบนี้ค่ะ คง ไม่ทราบว่า พระเจ้ามาทำอะไรนะคะ อันนี้คือพระปางรำพึง พระประจำวัน ศุกร์ค่ะ พระประจำวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่กดติดตามช่องของคุณครูผึ้งอรอุมานะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย